ครับผมขอสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการอ่าคัดตัวผู้เล่นนะครับผมก็อ่ามีกระแสเรียกร้องครับให้นักเตะตัวเก่าครับผมกลับมาช่วยทีมอันนี้โค้ชหมีคิดยังไงบ้างครับ
ก็ก็คือจริงๆเราก็ต้องคุยกับทีมงานสตาฟนะถามว่าเรา เอ่อ ในการทำทีมของพี่พี่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องอายุเท่าไหร่เพราะว่าถ้าอายุเยอะแต่ว่าเอ่อ ผู้เล่นที่มีประสบการณ์มีอายุเยอะแต่ว่ายังยังยังมีประสิทธิภาพในการเล่นหรือว่าเอ่อยังมีสภาพร่างกายที่ดีอ่ะก็ก็ก็อยู่ใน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 แผนของเราเหมือนกันแต่ว่า เอ่อเราก็ต้องดูศักยภาพของเขาว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาเขามีการเล่นในในในลีกเป็นยังไงแต่ว่าณตอนนี้คือเอ่อส่วนใหญ่แล้วเราก็พยายามที่จะ เอ่อยึดโยงโครงเก่าๆที่ที่ผ่านๆมาแต่ว่าเรามีใน list ตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบคนได้สำหรับใน list ที่จะคัดตัวไปไปในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แต่ก็ต้องต้องเอ่อคุยกับทีมงานสตาฟค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็พี่ก็พยายามกลับไป เอ่อเช็ค เอ่อการแข่งขันลีกในในในปีที่แล้วนะว่าว่าใครมีฟอร์มที่ค่อนข้างดีแล้วก็เอ่อใครที่จะพยายามที่เอ่อเรียกว่าก็คือนักกีฬาที่จะเข้าระบบกับพี่ให้มากที่สุดแต่ว่า เอ่อเรื่องของตัวผู้เล่นมีประสบการณ์เราเราก็ต้องมีมาประคองน้องๆอยู่แล้วครับ